ใส ศรัทธา ขอบูชา ท้าวเวสสุวรรณ อัญเชิญสวงสวรรค์เหล่าเทวันมา อวยพรเหล่า เทวันมา อวยพร ไทยนวลชาวนคร โลกอุดรจงสดใส ปวงข้า น้อมถวายพร้อมดอกไม้ และธูปเทียนพร้อมดอกไม้ และธูปเทียน พร้อมด้วยเรานางรำได้น้อมนำลำถวาย บูชา น้อมจิตใจ อยู่ สบายให้รักษาอยู่ สบายให้รักษา วัดสุธา วัดไทยนูนด้วยผลบุญความเมตตา หลั่งไหล ด้วยปัจจา น้อมบูชา ท้าวเวสสุวรรณน้อมบูชา ท้าวเวสสุวรรณ อยู่เย็นให้เป็นสุขไม่มีทุกข์ล้วนสุขสันต์ บารมีท้าวเวสสุวรรณบูชาอัญเชิญกราบการบูชาอัญเชิญกราบการ บัดนี้ได้เวลา น้อมบูชา ให้สุขสันต์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลกบาลน้อมประสานมารวมกันน้อมประสานมารวมกัน บำเพ็ญบารมีสามัคคี ร่วมสร้างสรรค์ บูชา ท้าวเวสสุวรรณลมเย็นกันทั่วทุกคนลมเย็นกันทั่วทุกคน อัวพา พระนมกรขอ อวยพร อันล้นล้น สุขสี ทั่วทุกคนบังเกิดผลด้วยความดีบังเกิดผลด้วยความดี กราบลาพระองค์ยา วน้อมด้วยกล่าวจงสุขสี สร้างสมคุณความดี บุญบารมีท้าวเวสสุวรรณบุญบารมีท้าวเวสสุวรรณสาธุ อีกข้อสี่จ้ะ พวกดิฉันสารพันมี ด้วยกันอยู่ห้าคน แม่อุบลเป็นคนตรง แม่นุกูลคนขยัน แม่เน คนที่สาม น้ำใจงามเสียงก็ดี คนที่สี่สุวรรณพร คนตางอนงามโสภา คนที่ห้า สมฤดี งามโสภี เสียงจับใจ ห้าคนเป็นชนาย คนใกล้ไกล รู้จักดี หวานใจ บ้านไข่นน คนทำบุญอยู่ทุกวัน เจ้าปู่ไข่นนคำ มีมานานแต่โบราณ บุญเจ้าปู่ไข่นนคำ ชา ลองกันอยู่ ทุกปี สุขดีได้ อาศัย แรงร่วมใจ สามัคคี พี่น้องชาวไข่นน งานทำบุญลอยกระทง ผู้ใหญ่บ้านพ่อกำนัน จะตั้งการงานดูแล ไข่นนบ่เคยแพ้ งานดูแล ความปลอดภัย บริการก็ฉับไว หน่วยกู้ภั อบ บล หน่วยงานอบต จัดไว้ดอกงบประมาณ ร่วมมือกันทุกด้าน บริการกันด้วยดี นี่คือบ้านไค้นุ่น ความสมบูรณ์อุดมการณ์ สืบทอดถึงลูกหลาน โบราณการนั้นสืบมา ไค้นุ่นก้าวขึ้นมา พัฒนา ทุกทุกอย่าง น้ำไหล ไฟสว่าง มีหนทางสะดวกดี มีงานประเพณี บุญเดือนสี่ บ่เคยขาด งานบุญมหาชาติ บ่ให้ขาดญาติทุกปี นายกก็ใจดี ชาวไค้นุ่นแสนอุ่นใจ สารพันขอฝากไว้ แนะนำให้ทอดีเด้อสาธุ
สุดยอด